นายอำเภอลาบราดอร์คุณมาถึงแล้ว <laughs> ฉันแค่รับโทรศัพท์แล้วลูกของฉันก็หายไป
ไว้ใจผมได้เลย ลูกสาวของคุณสวมอะไรตอนที่หายตัวไป
ลูกของฉันคือหมีน้อย เขาสวมหมวกสีน้ำเงิน เขาสวมชุดสีเขียว เขาถือกระเป๋าสะพายไหล่สีม่วงใบเล็ก
รูปพร้อมแล้ว เรามาตรวจดูกล้องวงจรปิดเพื่อดูว่าเจ้าหมีน้อยยังอยู่ในสวนสนุกหรือเปล่า คุณหาหมีน้อยตามในรูปเจอไหม คุณหาหมีน้อยตามในรูปเจอไหม รถบัม เรือโจรสลัด คุณเจอเขาแล้ว ยอดเยี่ยมเลย คุณดูเท่เหมือนนายอำเภอลาบราดอร์เลย หมีน้อยยืนอยู่ข้างเรือโจรสลัด เราไปดูกันเถอะ เด็กน้อย อย่าไปกับเขา เขาเป็นคนไม่ดี นายอำเภอลาบราดอร์ อยู่ตรงนั้นละ คนร้ายหนีไปแล้ว เราไล่ตามเขากัน สไลด์ขึ้นเพื่อกระโดดข้ามเปลือกกล้วย สไลด์ไปทางซ้ายขวาเพื่อหลบ โรลเลอร์สเก็ตช่วยคุณวิ่งได้เร็วขึ้น เราจับคนร้ายได้แล้ว ยอดเยี่ยมเลย คุณดูเท่เหมือนนายอำเภอลาบราดอร์เลย คนร้ายใจซาม ตอนนี้นายอำเภอลาบราดอร์จะจับกุมคุณละ ผมผิดไปแล้ว ผมจะไม่ทำแบบนั้นอีกแล้วแง
นายอำเภอลาบราดอร์ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ด้วยความยินดีครับ นี่เป็นหน้าที่ของผม เด็กๆอยู่ใกล้ๆกับคุณพ่อคุณแม่ตอนที่ออกนอกบ้านนะ อย่าไปกับคนแปลกหน้านะ
นายอำเภอลาบราดอร์จากนี้ไปผมจะไม่ไปไหนกับคนแปลกหน้าอีกแล้ว
ลาบราดอร์ภารกิจสำเร็จแล้ว